ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเด้อ นี่ ครับ ปล่อยงัวกินหญ้าครับพี่น้องถ่ายทอดสดฟังสาทางที่ครับพี่น้อง อันนี้เริ่มเห็นแดดเนี่ยครับ สีจางๆออกแล้วทีละ เบิ่งแล้ว สิบ่ตกอีกที่มันสิตกอยู่บ่ครับครับ นี่ครับ ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับงัวลูกแรกเด้อครับได้สด เครื่องดำเครื่องโบดครับหูดำขอบตาดำครับ สดๆพี่น้องเด้อ เปิดราคาไว้หมื่นแปดพันเก้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ โทรกะศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ นี่ครับเลี้ยงง่ายกินง่ายครับพี่น้องเด้อปล่อยกินหญ้าทางนี้มัน ก็พอได้เลี้ยงอยู่นี่ ฝนตกมาหญ้าลูซี่ครับ กำลังโป่งขึ้นอยู่ถือฝนครับ ลูกสาว แดงเข้มแดงจนแสบตาพี่น้องเอ้ย เจ็บปวดครับ หูเคียงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้องเด้อแดงซ้ำแดงจนใหม่ ครับ หกเจ็ดเดือนครับ นะ โอ้ยเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบห้าแล้วเนี่ยครับ เรื่องน้ำแต้มรางย้อนโอนตอนครับแดงดี มีแป้วมีด่างเด้อพี่น้องเด้อ หมื่นแปดพันเก้าร้อยครับ พูดคุยกันได้ครับพี่น้องเด้อ ต่อรองกันได้แล้วแต่ไกลๆครับ ส่งให้เลยส่งให้ฟรีพี่น้อง ครับ ตัวอีสานบ้านเฮา ต้นศาสตร์ครับเอาไปเลี้ยงครับไปเก็บพี่น้อง มีหญ้าหลายๆก็ไปไว้ครับ สาวงามครับ เกี่ยงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องน้ำใจลางย้อนโอนตวนพี่น้อง นี่ เราพวงนมกับย้อนกับน้ำนมดีที่พี่น้องแข้งขาใหญ่ยาวดีสีใหญ่ครับงัวหน่อยตัวนี้ ออกกันสายเกี่ยวเขานี่ก็พ่อสนเข้าครับ หกเจ็ดเดือนแล้ว แม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับได้ครับ กับเฮา ที่ทองว่างละบ่มีข้อมูลครับ ก็บ่แน่กันอาจจะ ทับมาแล้วก็ได้ซื้อสองได้สามครับ ถ่ายเล่นไปพี่น้องไม่ได้ไปไส ครับ เบิ่งเล่นๆไปพี่น้องเด้อมาก็ยังโทรหาครับ ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ นี่ครับ แดดออกมาแล้ว สนใจก็ทักมาโทรมาเลยพี่น้องเด้อส่งให้ฟรีครับ นี่ครับลูกงามครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์งัวลูกแรก คือว่านาเลี้ยงนาเจ็บอยู่ดอกครับ ครับผม ครับขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับ